อ้าวตัดเข้าแล้วเหรอโอเค ฮัลโหล อ่าสวัสดีครับพี่โพก็หลังจากที่ มันเพิ่งจบกิจกรรมกันไปครับก็จะมีช่วงโค้งสุดท้ายที่อยู่ๆโปรโมชั่นเติมเงินก็เข้ามาครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนี่ก็ จัดหนักจัดเต็มนะครับ <laughs> เพราะว่าไหนๆ ไอ้เพชรมันก็คูณสองนะใช่ไหม แม้แต่เราไปไปแจมเขาได้สักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับตัวแม่มังกรสี่หมื่นเราก็ยังได้เยอะอยู่ครับ เพราะฉะนั้นหลังจบกิจกรรมแล้ว เราก็ต้องมาทำพิธี เปิดกล่องกันครับ <laughs> โดยที่คุณมดอจะเป็นอ่า อ่าตัวแทน People ไทยนะครับในการเปิดกล่อง ด้วยเพชรเท่าที่มี <laughs> อ่าแล้วเดี๋ยวคุณมดอ ขอพาไปโอเพนกล่อง แบบ คูณร้อยกันเลยครับ โอ้ Holy Gem ครับ คือ Holy Gem นี่เราได้ใช้ชัวร์ <laughs> Green Gem เราคงไม่ได้ใช้ Red ด้วย โอ้ Silver Ticket Water Evolution Blue Gem ห้าร้อยเมตรครับ อ่าที่ Evo สีเขียวครับ ที่ Evo สีดำ จริงๆกิจกรรมสีขาวมันควรจะแจกของสีดำไหมเนี่ยฮะ และ Newborn Dragon Girl คูณสี่ แม่งโคตรคุ้มค่าจนแทบคุ้มข้าง โอ้ยซันดิส โหโคตรเจ๋งนะครับ อืม เรายังเหลืออีกห้าสิบเก้าครับ กดแม่งเลยครับ ว้าว โอ้ยได้เงินครับ โอ้ซันดิสเจ็ดครับ โอ้โห Moon นี่ Moon นี่ได้แบบ Moon นี่ได้สิบสี่ โอ้ Newborn Dragon Girl ครับว้าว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 เย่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  คงเราครบอะครับ ครบจนล้นเลยครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับ อ๋อโอ้โห กูกดห้าหมื่นออกไข่มาใบเดียว โอเค ออกมาเยอะก็ไม่ได้ใช้เนาะ อ๋อเราใช้ดิสขาว โอ้โห ได้สี่อัน นี่คูณร้อยนะเนี่ย โอ้โห Holy Gem คือมันไปหมดกับอะไรอะครับ คือมันไปหมดกับอะไรอะครับ เปิดตั้งหนึ่งร้อยนะฮะ โอ้โห นะฮะ ก็ สำหรับตัวคุณมาดอยเองครับ โค้งสุดท้ายได้มาจนครบครับ ก็ไม่รู้เพื่อนๆเป็นไงกันบ้าง อุ้ย นี่นี่ เดี๋ยวเราไปกดในนี้กันดูครับ คุณมาดอดองไว้ไม่เคยกดเลยนะฮะ มีเพื่อนๆหลายๆคนสงสัยว่า กดตั๋วเงินแล้วมันจะมีโอกาสไหม ที่จะได้ห้าดาวดีๆเนี่ย เราก็ต้องมาลองกันดูครับ สาม สาม สี่ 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 สาม สาม สี่ โอเค รอบแรกยังไม่ได้ รอบสองอาจจะได้ก็ได้นะครับ เออ ข้ามไปเถอะนะ เฮ้ย ไปเถอะ พอแล้ว เออ เนี่ย กดแล้วก็ไปสิ หนึ่งตึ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 ง ตกลงพี่จะให้ผมกดไหมครับ อ๋อสี่ สี่ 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 สาม สี่ สาม ห้า อันนี้ไงมีห้าแต่มันไม่เก่งเนาะ สี่ สาม อืม โอ้ คุณมาเราไม่ได้เห็นคาตาน่าฟอกมานานมากๆแล้ว อืม เออ อันเนี้ย อ่ะ กดทีก็หมุนทีครับ ไปดี โอ้โห เดี๋ยวตีขาหักเลย อ๋อ ดูละฮานครับ อ่า คิเมล่าครับ เบบี้จิน ไอเล็กครับ อืม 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 ก็ จะครึ่งทางแล้วครับ ยัง ยังนะ ยังไม่เจอห้าดาวดีๆนะ โอเค ไปต่อครับ อืม ห้าครับ <laughs> แต่มันดีไหมล่ะ อืม อ๋อ มันก็ห้าห้าสี่สี่สี่สามสามสาม แต่ว่ามันยังไม่ดีนะครับ เพราะงั้นเราจะไปเรื่อยๆ อ่า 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 เต็มที่เลย อ่า ได้ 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 อะไรเนี่ย สาม ห้า เอ๊ะ ออกไฟเตอร์นี่มันดีไหมอะ บี พี สิบเจ็ด เองคงไม่ดีนะ สี่ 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 สาม สาม สี่ สาม สี่ อ่ะ ยังไม่พอใช่ไหม เอาไป อ่ะ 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 เอามาอีกอ่ะ เอา เอาเต็มที่เลยพี่ <laughs> เอาเลย เอา เต็มที่ เต็มที่ เอามาอีกดิ อ่าหมุนหมุนเข้าไปครับ คุณเราก็ใจร้อนเลื่อนเลื่อนจอเล่นครับ อ่าสามสามสามสี่สี่สี่สามสามสามสี่ อ่าเอาเข้าไป อืมเดี๋ยวคุณไม่ได้จะสรุปให้นะครับว่าการกดตั๋วเงินเนี่ย มันจะได้ห้าดาวดีๆไหมสี่สามสามสามสี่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 สาม อืม ไปเถอะพ่อเอ้ย สี่สามสี่สี่สี่แล้วก็สี่สี่สี่สามสาม ข้าม ข้ามไป รู้แล้ว ว่ามันคงไม่ครบหรอกนะ อันเน่ ยังอีก อันนั้นนะ เออนะเต็มที่เลยพี่ อ่าให้พอ ห้าดาว ดีๆอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่หรือเปล่า <laughs> หรือมันอยู่ที่มึงต้องไปจับเอง หรือมึงต้องไปร่วมกิจกรรม อ๋อเอาเป็นว่ามันไม่ได้แล้วกันครับ ดูแก้วแล้วมันจะไม่ได้นะครับ people ก็ <laughs> อย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากครับไอ้ตู้เงินเงินฮะถ้าตู้ทองเพื่อนๆที่เคยกดก็จะรู้ว่านั่นจะเป็นยุคสมัยที่เรา แบบได้กำเนิดมาบนโลกเลยแบบว่า ตอนสมัยที่ตู้ทองลดราคาแล้วก็ตัวเงินมันคูณสองพอดีครับ ไอ้นี่อะไรนะ สำหรับผู้เล่นแรกๆครับการได้มอน อ่าพวก ไลออนไรเดอร์มาจากตู้ทองสมัยนั้นก็ถือว่ามันเป็นสุดยอดแห่งความปรารถนาครับเพราะฉะนั้น ถ้าจากคำแนะนำแล้ว ตู้ทอง มีโอกาสนะ ที่ได้มอนแบบ rare ที่หายากๆแบบ ก็มีหลายคนได้ครับ แต่มันก็ไม่ใช่แบบเราจะเก็บได้ครบนะ อาจจะต้องอาศัยการกว้านซื้อจากบาซ่านะครับ ส่วนใหญ่นะ ถ้าถามว่าถ้าจะเติมตู้ คุณมาดอก็แนะนำตู้ทองครับ แต่ว่าถ้าจะเอาแบบใช้งานน่ะ คุณมาดอคิดว่าเพื่อนๆควรจะไปร่วมกิจกรรม แต่ในเมื่อเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นมันไม่มี อ่ามอนที่จะเอาไปสู้ในกิจกรรม บางทีเพื่อนๆอาจจะต้องลงทุนกับบาซ่า ซึ่งช่วงนี้คุณมาดอคิดว่าไข่มันขายไม่แพง อ่า เวลาเพื่อนๆร่วมกิจกรรมใช่ไหมเพื่อนๆก็ใช้อ่า Evolution Key ปุ๊บ แล้วก็เอาไข่ก็ได้เนี่ย เพื่อนๆไปกว้านซื้อไข่มา มันใบถูกๆแน่นอนครับในบาซ่า มาวางเลยหกใบ แล้วใช้ Evolution Key สู้บอส เพื่อนๆก็สามารถไต่แรงขึ้นไปหามอนดีๆมาใช้ได้ครับนะฮะ ส่วนตัวคิดว่าเริ่มต้นคงจะเป็นอย่างนั้น แต่สำหรับคนที่มีดีมีใช้บ้างอยู่แล้วครับ ก็แนะนำให้ร่วมกิจกรรมไปเรื่อยๆครับ เพื่อหามอนระดับกลางๆ แล้วก็ไล่ๆไปฮะ แล้วก็พยายามไปเดินหอคอยแสง หอคอยมืด จับวาไคลี่ จับอะไรงั้นมา ส่วนตัวคุณมาดอยยังไม่ได้ไปแมปที่สองครับ แต่ว่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันต้องกดอะไรวะ อ๋อ ถูกแล้ว ใช่ไหม ใช่ปะ หรือว่ากดอันนี้วะ เออ นี่แผนที่โลก อ่าสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นครับ พอเพื่อนๆเลเวลเจ็ดสิบ เพื่อนๆก็มาหามอนดีได้ที่นี่ แล้วก็ที่นี่ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสามารถข้ามโลกไปอีกแมปหนึ่งได้แล้ว คุณมาดอยยังไม่ได้เดินนะฮะ ก็น่าจะมีดีๆอย่างอื่นอีก อ่า เห็นเขาใช้กัน แต่ว่าคุณมาดอยเนี่ยยังไม่ได้ไปครับ จนกว่าวาคิลี่จะครบ <laughs> ปัจจุบันมันขาดหนึ่งตัวครับ มันก็จะทำเก้าดาวได้ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีโอกาสได้นะครับ เก้าดาว เราก็ยังมีโอกาสอยู่ ก็ขอให้เพื่อนๆ หลายๆคนนะครับ ที่เพิ่งจบกิจกรรมมาครับ โชคดีในการเปิดกล่อง แล้วก็รอไปซื้อไปหาแลกตัวในบาซ่าเอา เพราะคุณมาดอยคิดว่าสีขาวอ่ะ ต่อให้เราแบบว่าไม่ได้เล่น ไม่ใช่ดิ ต้องพูดว่าต่อให้เราเล่นสีขาวแต่เราไม่มีปัญญาไปสู้ มันก็มีคนเอามอนมาขายอยู่ดีครับ เชื่อได้ครับว่าไข่อะมันใบละไม่เท่าไหร่ครับ โอ้โห ไม่ได้เหลือทิ้งไว้ให้เลยนะเนี่ย อืม มันน่าเจ็บใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อกี้นี่จับมือกันมาเลยสองคน แต่เรานี่ไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว มันหมายความว่ายังไงวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทางคุณมาดอจะวิ่งไปหาวาคารี่ต่อครับ แล้วถ้าสามารถจับวาคารี่ได้ตัวสุดท้ายคุณมาดอก็จะเดินทางไปแมปที่สองครับ และเดี๋ยวพอมีกิจกรรม Evolution ครับ คุณมาดอก็จะไป Evo ให้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ยัง เดี๋ยวนะ ไปดู เดี๋ยวค่อยก็ได้ เอาไว้ อีโว ได้เมื่อไหร่ครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกที กิจกรรมอะไรนะ อีโว เอ่อ อีโว ดิส ลดราคา <laughs> แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่คุณมาดอสนใจครับ เออ คุณมาดอเนี่ยสังเกตได้ว่า <laughs> ไอ้ตรงเนี้ยมันใส่ได้ถึง อ่า ห้าดาวใช่ไหม เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวคุณมารอรอมันลดราคา แล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าการ คอมไบห้าดาวเนี่ย มัน มัน มันจะมีอะไรดีหรือเปล่า คาดว่าเพื่อนๆหลายๆคนยังชั่งใจแล้วก็ไม่อยากกดนะครับ เพราะว่ามอนห้าดาวเนี่ย มันก็มีเอาไปทำประโยชน์ได้หลายอย่าง อย่างเช่น เอาไป อีโว ให้มันแหกๆเล่น อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพื่อที่จะได้ทำ Evolution แบบ อ่า อะไรอ่ะ ไม่มีวันแตกอะครับ อืม แล้วก็อีกอย่างมันเสียทองเท่านั้นเลยครับ ในการทำ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะลังเลที่จะใช้งานโหมดนี้ครับ ซึ่งมอนห้าดาวที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็นมอนกากๆ อย่างเงี้ย พวกเนี้ยครับ ที่ได้มาเมื่อกี้ครับ อ่าฮะ เราจะใช้พวกนี้ครับ กด ซึ่งวันนี้คุณเรายังไม่กดให้ดู เพราะว่ามัน มันยังไม่เซลล์ มันก็จะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนที่มันเซลล์ มันจะเซลล์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ จำไม่ได้ แต่ก็มันจะคุ้มกว่าครับ แล้วเดี๋ยวเรามากดกันแบบเต็มแม็กเลย ซึ่งในโอกาสหน้าเร็วๆนี้ครับผม ถ้ากิจกรรมไหนมาก่อนก็กิจกรรมนั้นก่อนนะ ก็คือ อีโว ก่อน ถ้า ถ้าเป็นไปได้อยากจะ อีโว ก่อน แล้วก็ค่อยมาคอมไบ อ่า วันนี้ก็ปาเข้าไป สิบสี่ นาทีครึ่งนะครับ ก็ อ้าว เพื่อนๆ พิมพ์อะไรกันในกลุ่ม <laughs> โดนแซวอะไรอีกอะคราวนี้ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวคุณมาดาวไปก่อนดีกว่าครับ บ๊ายบายครับ